สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อีกแล้วนะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ มีอยู่ 2 เรื่องค่ะ ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของการบวกแล้วก็การลบค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือแบบเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 และแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ สำหรับหน้าแรกนะคะ ในวันนี้เนี่ยให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ 239 ค่ะ ในหน้านี้เนี่ยจะแสดงความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะที่เรามีการเปลี่ยนเครื่องหมายสลับตัวเลขกันนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบมาลงในช่องว่างกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะหาคำตอบได้เนี่ยนักเรียนจะต้องนำช่องว่างเนี่ยไปไว้หลังเครื่องหมายเท่ากับก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการสลับที่ของตัวเลขก่อนนะคะ ในข้อแรกเนี่ยเขาให้มาว่า 17 ลบช่องว่างเท่ากับ 7 ค่ะ ทีนี้ประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบใช่ไหมคะ ซึ่งตัวตั้งเนี่ยเรามีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีผลลบ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราย้ายนะคะ ตัวตั้งเราคงไว้ที่เดิมเลยค่ะ เครื่องหมายลบเราก็คงไว้ที่เดิม แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือนำเอาผลลบเนี่ยค่ะ มาเป็นตัวลบนั่นเอง แล้วก็ย้ายสี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่าช่องว่างไปไว้หลังเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่า 17 ลบ 7 เท่ากับช่องว่างนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเรานำ 17 ไปลบ 7 นะคะ 17 ลบออก 7 จาก 7 นะคะ นับไปให้ถึง 17 7 แล้วต่อไปก็เป็น 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ได้ 10 ใช่ไหมคะ มันก็จะได้เลข 10 เติมลงไปได้เลย ดังนั้น 17 ลบอะไรเท่ากับ 7 คำตอบที่เราจะนำมาเติมในช่องว่างนะคะ ก็จะเป็น 17 ลบ 10 นั่นเอง ต่อมาในหน้าที่ 240 นะคะ ก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันเลยค่ะ อย่างข้อ 1 นะคะ 5 บวกอะไรเอ่ยเท่ากับ 11 เราก็จะนำ 11 มาเป็นตัวตั้งค่ะ แล้ว 11 เนี่ยมันเป็นผลบวกใช่ไหมคะ พอนำผลบวกมาเป็นตัวตั้ง เครื่องหมายจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง ลบอะไร ลบเลข 5 นะคะ 11ลบ5ได้เท่ากับเท่าไหร่ 5 แล้วต่อไปก็เป็น 6 7 8 9 10 11 นะคะ ได้ 6 จำนวนก็สามารถเติมเลข 6 ลงไปได้เลยค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ ช่องว่างลบ 8 เท่ากับ 6 ค่ะ พอมันเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบแต่ตัวตั้งหายไป ตัวตั้งเนี่ยจะต้องมีจำนวนมากที่สุด ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือการนำเอา 2จำนวนมาบวกกันนั่นเอง เราก็จะได้ 8 บวก 6 เท่ากับช่องว่างนะคะ มีอยู่ 8 นับเพิ่มไปอีก 6 ค่ะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 นั่นเองนะคะ ข้อนี้เราก็สามารถตอบ 14 ได้เลย ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ 13 ลบอะไรเอ่ยเท่ากับ 9 นะคะ 13 ลบอะไรเท่ากับ 9 ก็เป็นการลบนะคะ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก็จะกลายเป็น 13 ลบ 9 เท่ากับช่องว่างนะคะ 9 นับต่อไปให้ถึง 13 9 แล้วต่อไปเป็น 10 11 12 13 ได้ 4 จำนวน เราก็เติม 4 ได้เลย ข้อที่ 4 นะคะ ช่องว่างบวก 9 เท่ากับ 20 พอมันเป็นการบวกนะคะ ถ้าเราย้ายผลบวกมา เราจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบค่ะ ก็จะได้ 20 ลบ 9 เท่ากับช่องว่างนั่นเองเนาะ จาก 9 นับไปให้ถึง 20 ได้เท่าไหร่คะ 9 แล้วต่อไปเป็น 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 เนาะ เราได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จำนวนนะคะ ก็เติม 11 ลงไปได้เลย ต่อมาในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกแล้วก็การลบนะคะ เราจะมีคำที่ใช้ดูว่ามันเป็นการบวกหรือการลบ ก็คือคำว่าอะไรบ้างที่เป็นการบวก มีคำว่าเพิ่ม มีคำว่ารวม คำว่าทั้งหมดนะ ถ้ามีคำเหล่านี้เนี่ยเรา บอกได้เลยว่ามันคือโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ส่วนอะไรบ้างที่จะเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ก็มักจะมีคำว่าลดลงเท่าไหร่ กินไป หายไป อะไรแบบนี้นะคะ เหลือเท่าไหร่ หรือว่าเป็นการเปรียบเทียบ เช่น มีมากกว่าหรือมีน้อยกว่าแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการลบได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูข้อแรกกันเนาะ ให้นักเรียนฟังโจทย์นะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟัง และทีนี้เราลองมาดูกันสิว่า ในข้อนี้เนี่ยเป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือว่าการลบค่ะ มีจานต้องล้าง 14 ใบ ใบบัวล้างเสร็จแล้ว 8 ใบ เหลือจานที่ใบบัวยังล้างไม่เสร็จอีกกี่ใบนะคะ ข้อนี้เนี่ยมีสิ่งที่โจทย์ถามก็คือว่าเหลือจานที่ยังไม่ได้ล้างอีกกี่ใบ แล้วก็โจทย์บอกว่ามีจานต้องล้าง 14 ใบ ล้างเสร็จไปแล้ว 8 ใบนั่นเองนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการลบนั่นเอง ต่อมาในหน้าที่ 243 ค่ะ ข้อ 1 นะคะ โจทย์บอกว่าหน่อยพับเสื้อได้ 15 ตัว พับกางเกงได้ 4 ตัว หน่อยพับเสื้อและกางเกงได้กี่ตัวนั่นเองนะคะ พอมันมีการนำ2อย่างมารวมกันค่ะ เราก็จะได้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองนะคะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็จะได้ว่า 15 บวก 4 เท่ากับช่องว่างนะคะ และ 15 บวก 4 มีอยู่ 15 ไว้ในใจชูขึ้นมา 4 15 แล้ว 16 17 18 19 นั่นเองนะคะ ได้คำตอบคือ 19 ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ แก้วตามีตุ๊กตาหมี 13 ตัว นำไปบริจาค แสดงว่าจำนวนที่มีจะต้องลดลงนะคะ นำไปบริจาค 6 ตัว แก้วตาเหลือ เห็นไหมคะ มีคำว่าเหลือ เหลือตุ๊กตาหมีกี่ตัวนะคะ ข้อนี้แน่นอนเลย เป็นโจทย์ปัญหาการลบค่ะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือ 13 ลบ 6 เท่ากับช่องว่างนั่นเอง และแก้วตาเหลือตุ๊กตาหมีเท่าไหร่นะคะ เอา 6 ไว้ในใจ นับไปให้ถึง 13 ค่ะ 6 แล้วต่อไปเป็น 7 8 9 10 11 12 13 ได้ 7 นั่นเอง ต่อมานะคะในหน้าที่ 247 นะคะ อันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบเช่นเดียวกัน แต่เรามาดูกันว่ารูปแบบของโจทย์ปัญหาจะเป็นยังไงนะคะ ข้อที่ 1 บอกว่า พ่อมีชมพู่ 6 กิโลกรัม มีมังคุด 11 กิโลกรัม พ่อมีชมพู่น้อยกว่ามังคุดกี่กิโลกรัมนะ เขาเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ เพราะเขาถามว่ามีชมพู่น้อยกว่ามังคุดเท่าไหร่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ก็จะเป็นการลบแน่นอน จะได้ว่า 11 ลบ 6 เท่ากับช่องว่างค่ะ จาก 6 นะคะ ไว้ในใจนับไปให้ถึง 11 ค่ะ 6 แล้ว 7 8 9 10 11 ก็จะได้ 5 นั่นเอง ข้อที่2นะคะ แม่มีมะม่วงดิบ 12 ผล มะม่วงสุกมากกว่ามะม่วงดิบ 8 ผล เรายังไม่รู้ว่ามีสุกเท่าไหร่นะ แต่มีมากกว่ามะม่วงดิบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้ไม่มีคำว่ารวม ไม่มีคำว่าทั้งหมด แต่เขาถามจำนวนที่มีอยู่บวกเข้าไปอีก 8 ใช่ไหม มีมะม่วงดิบแล้วบวกเข้าไปอีก 8 เนี่ย เราก็จะได้จำนวนของมะม่วงสุก ดังนั้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น 12 ลบ 8 เท่ากับช่องว่างค่ะ 12 เอาไว้ในใจนะคะ นับไปอีก 8 นะ ชูขึ้นมา 8 12 แล้ว 13 14 15 16 17 18 19 แล้วก็ 20 นั่นเองค่ะเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในหนังสือให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดและเปิดขึ้นมาในหน้าที่ 141 ได้เลยค่ะ ข้อนี้หน้านี้เนี่ยจะเป็นการบวกตัวเลข หน้านี้เนี่ยจะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในหนังสือให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดแล้วเปิดขึ้นมาในหน้าที่ 141 ได้เลยค่ะ หน้านี้จะเป็นการลบ 3 จำนวน เราเรียนการบวก 3 จำนวนไปแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าจะบวกยังไง ทีนี้มาดูวิธีการลบบ้างนะคะ ว่าจะลบอย่างไรเนาะ ข้อที่ 1 นะคะ 14 ลบ 4 ลบ 8 อ่ะ เขามีเลข 4 ที่คล้ายกันเนาะ 14 ลบ 4 ก็จะเหลือ 10 นั่นเอง ส่วนเลข 8 นะคะ เราสามารถนำมาเขียนรอไว้ด้านหลังได้เลยเนาะ แล้วจะเหลือประโยคสัญลักษณ์ที่บอกว่า 8 ลบ 10 ได้เท่าไหร่ มีอยู่ 8 นับไปถึง 10 ค่ะ 8 แล้วต่อไปเป็น 9 และ 10 นะคะ เราก็ตอบ 2 ได้เลย 13 ลบ 10 ค่ะ มีอยู่ 13 หายไป 10 เลย เราก็จะเหลือแค่ 3 แล้วนำมาลบกับ 1 นั่นเอง 3 ลบ 1 ก็จะเหลือ 2 ค่ะ ข้อ 1.3 นะคะ 15 ลบ 7 ลบ 5 อันนี้เราจับคู่ 15 กับ 5 ก่อนนะ เอามาลบกันก่อน ส่วน 7 นะ เราสามารถเอาไปไว้ด้านหลังได้เลยนะคะ 15 ลบ 5 เนาะ ตัดหลักหน่วยออกไปเราก็จะเหลือแค่ 10 นั่นเอง 10 ลบ 7 มีอยู่ 7 นะไปถึง 10 7 แล้วต่อไปเป็น 8 9 10 ค่ะ ได้ 3 18 ลบ 2 ลบ 8 นะคะ ข้อนี้ก็จะคล้ายๆข้างบนเลย เอา 2 มาไว้ด้านหลังนะคะ แล้วเอา18 มาลบกับ 8 เนาะ ตัดหลักหน่วยออกไปได้เลยนะคะ เราก็จะเหลือ 10 นั่นเอง เพราะว่าหลักหน่วยเป็นเลขเดียวกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนละเลขเราจะต้องทำการลบให้ถูกต้องนั่นเองเนาะ 10 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่มีอยู่ 2 นะ ไว้ในใจนับไปให้ถึง 10 ค่ะ 2 แล้วต่อไปเป็น 3 4 5 6 7 8 9 10 เราก็จะได้คำตอบคือ 8 นั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนถ้าหน้าไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ นักเรียนสามารถฝึกฝนทำได้ด้วยตัวเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 149 จนถึง 151 ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของโจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ ใครทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเฉพาะ 3 หน้านี้ส่งเข้ามาใน Classwork ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ